สบายดีพี่น้องว่าจะผู้ทุกคนเมืองสุวรรณมื้อนี้แพรวาสิมาต้มส้มปลาทับทิมใหญ่นะคะเนาะอันนี้ปลาทับทิมตัวนี้135 บาทจ้ะตัวใหญ่ๆเลยค่ะโลละ110 บาทค่ะ อันนี้135 บาทจ้ะ ใส่อย่างแหน่จ้ะเนาะกับต้มกับใส่บักขามลงไปแล้วจ้ามะขามเปียกลงไปแล้วค่ะ แล้วก็มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดแล้วก็ไอ้รากผักชีเนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีไอ้ หอมแดง กระเทียม บุบๆแล้วค่ะเนาะ เครื่องเฮาใส่มันหยังก็มีเกลือมีรสดีผงชูรสน้ำปลาแค่นี้ละจ้ะ น้องจ๋ามาไปว่าเอาอันนี้ลงเลยนะคะเนาะ ใส่ลงไปใบมะกรูด ตะไคร้ข่าแล้วก็รากผักชีค่ะใส่ลงไปค่ะ ต่อไปเราก็ใส่พริก แดงพริกนั่นแหละจ้ะพริกแดงแล้วก็มีหอมกระเทียมค่ะหอมแดงกระเทียมใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ลงไปแล้วค่ะ แล้วเราก็จะมาปรุงกันค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะเกลือค่ะ ใส่นิดหน่อยค่ะเกลือค่ะ ผงปรุงรสค่ะก็คือรสดีนั่นแหละค่ะ ใส่ลงไปก่อนเลยค่ะ ผงชูรสจ้ะ1 ช้อนชาจ้ะ2 ช้อนชาจ้ะ ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะเด้อส่วนแพรวานี่มักจ้ะ ขาดบ่ได้ค่ะ ขาดก็คือใจขาดปูดบาดนึงไงรสอ่ะขาดผงชูรสอ่ะ นะคะ น้ำคนเดือดๆนะคะเนาะเดี๋ยวเราเอาปลาลงให้เดือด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 ปุดๆๆเลยค่ะ น้ำเดือดปุดๆเลยค่ะ กำลังเดือดนะคะกำลังเดือดเดือดไปได้รอบหนึ่งน้ำจนแห้งเลยจ้ะแพรว่าได้ใส่เลยผ้าแพรว่าได้ใส่อัน แพรว่าได้เอาน้ำตืมจ้ะพี่น้องจะน้ำเพิ่มลงไปนะคะเนาะ ใส่น้ำใส่มะขามเปียกลงไปแล้วค่ะก่อนไข่จ้ะปรุงด้วยเกลือ ผงปรุงรสแล้วก็ผงชูรสจ้า แล้วเราค่อยมาใส่ ปลากันนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วก็ให้เดือดค่ะให้เดือดปุดๆกันค่ะ เราค่อยใส่ไปเลย มาค่ะใส่ปลาเลยค่ะใส่ปลาทับทิมลงไปเลยค่ะ ปลาตัวนี้กิโลกว่าค่ะ ปลาทับทิมตัวนี้ไอ้135 บาทค่ะ นะคะเดือดแล้วเราก็จะใส่ลงไปค่ะบางคนเก็บจานเก็บนั้นไปนี่ไป ถ้วยเก็บอะไรไปอันนี้ละ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวให้เดือดก่อนเดี๋ยวแพรวาขอล้างมือก่อนแป๊บนึงค่ะแต่พี่น้องจ้าเดือดแล้วจ้ะแพรวาจะตักฟองออกค่ะ เดือดแล้วนะคะจะตักฟองออกแล้วค่ะ เดือดแล้วค่ะ มันเดือด มันเดือดแล้วค่ะ มาขอที่
เดี๋ยวไปเอาช้อนก่อน
เตรียมช้อนมา เดือดแล้วค่ะ มันก็เดือดแล้วค่ะ ก็ยังดอกค่ะ ยังไม่ได้ซิมดอกค่ะ <laughs> ไอออกห่วยๆ เด้ ออกห่วยๆ เด้ เอาหอมใส่ก่อน เอาหอมใส่ก่อน หอมใส่ให้น้องฝนซิมจ้ะ มันเดือดแล้วจ้ะ เดือดนานเติบแล้ว แค่ว่าจัง ตั้งแต่ใส่ปลาใส่บ่ทันได้คนจักเทื่อจ้ะ ใส่หอมลงไปก่อนค่ะ เดือดตั้งนานเลยเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า แต่แพรวาไม่ได้อันนี้ ไม่ได้ถ่ายดูจ้ะ อันน้องฝนซิมเบิ่งมันเป็นยังไง เป็นไง จืดจาง
แซ่บจ้ะ
แซ่บอีกแล้ว โอ้ยเนาะ เพื่อแต่ซิม
แซ่บแบบนี้
แซ่บอีหลีพี่น้องเอ้ย นัวเลยเนาะ
จ้ะ
แซ่บสุดยอดเลยพี่น้องจ๋า แพรวาบ่ได้เพิ่มอิหยังเลยจ้ะพี่น้องจ๋า คือถึงว่าสิสต็อปคลิปไว้ก็บ่ได้เพิ่มอิหยังจ้ะพี่น้องจ๋า แซ่บ พอดีไหม
พอดี
เพิ่มเกลือไหม
แล้วก็
พอเลยเนาะ เดี๋ยวให้เพิ่นเดือดก่อนจ้ะ ให้สุกๆ จักหน่อยค่ะ แซ่บสุดยอดเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ต้มส้มปลาทับทิมจ้ะพี่น้องจ๋า ให้เพิ่นสุกๆ จักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ เปื่อยๆ ก่อน ยกขึ้นมาเถอะ วันนี้ปิดประตู ปิดประตู เสียงเพลงเขา เดี๋ยวพากันกินข้าวก่อน ข่อยเลยมาเด้อ ก็ไปนะ ข่อยสิไปบ้านงานก่อน ก็มันยกไว้ก็ยกมาดู ไปเบิ่งตอนตัดแต่งอันนั้นเนาะจ้ะเนาะ คนมันมาใส่นี่ มาคนให้ลงให้แม่ก่อนนี่ คนหอมลงใส่บ่ได้เลยกับจังอันนี้ คนลงไปแต่งปิดแก๊ส ต้มอันปลาบ่ได้ยากเด้อพี่น้อง เพราะว่าถ้าให้หม้อเดือดแล้วก็คือ เดือดบึ้ๆ แล้วคือสุกแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ ต้มปลามันบ่แม่นต้มอันเนื้อเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สุกไวแล้วจ้ะ แซ่บคักอีหลีพี่น้องจ๋า แซ่บบ่น้องฝน
แซ่บจ้ะ ชิมอีกได้บ่
ซิมอีกได้มา ซิมเลย ซิมจนอิ่มพุ้นล่ะ สุดยอด แซ่บพี่น้องจ๋า แซ่บคักอีหลีอะ บ่แม่นเว้าเด่นๆ เด้ คันยกนิ้วแปลว่าแม่นแล้ว ขอซิมได้บ่นี่ แปลว่าหม้อเบิด เอาปิดแก๊ส ของมาตักมัน ปิดแก๊สเลยเดี๋ยวไปเบิ่งตอนจัดถ้วยจัดจานกันได้เนาะแป๊บนึง จ้ะพี่น้องจะตักใส่อัน ถ้วยใส่ชามเรียบร้อยเลยพี่น้องจ๋าน่ากินบ่คะ ต้มปลาทับทิมนะคะเพีย ในหม้อเพีย ใจเลยจะน่ากินบ่ค่ะมามามากินนำแพรวาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำแพรวาเด้อตอนเพียงแน่น่ะ ตอนหัว ตอนใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะตัวใหญ่ๆตัวโลกกลัวจ้ะพี่น้องจ้าแต่คลิปนี้ก็มีอย่างไรเด้อพี่น้องเด้อฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดบักกระดิ่งจ้ะ เพื่อสิบ่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของสาวลาวพากินแพรวาทางเนาะ น้องที่เขาเบิ่งคลิปแพรวาเขาประคบจะได้ลงเรื่องเก่านาจ้ะ อย่าเจ็บอย่าไข้มีเงินใส่ได้ได้จ้ะพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายจุ๊บๆจ้าขอบคุณ FC ใหม่ที่กำลังเข้ามาติดตามนะคะเข้ามาเดี๋ยวก็ ถามแพรวาได้จ้ะเด้อเดี๋ยวแพรวาก็แป๊บกลับไปหาเบิดทุกคนจ้าขอบคุณ FC เก่าที่แวะเวียนมาคลิปแพรวาตลอดจ้าคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้า ปีใหม่นี้ก็ขอให้พี่น้องพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเด้อพี่น้องเด้อคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวงจ้าคิดหวังสิ่งใดก็ได้สมปรารถนานะคะ สวัสดีปีใหม่จ้า